สัจจะบารมี EP 1 สัจจะนี่คืออะไรคราวนี้ <coughs> ก็จะ มา intro นะว่า สัจจะเนี่ยสัจจะบารมีเนี่ยเป็นอย่างไรมันเป็นเหมือนกับการตั้งสัจจะเหมือนกับในภาษาไทยไหมนะ หรือว่าลักษณะของสัจจะนี่คือความจริงคือความจริงอย่างไร ซึ่ง สัจจะบารมีเนี่ยเป็นหนึ่งใน10ในบารมี10เนี่ย ซึ่ง บารมีเนี่ยก็เล่าให้ฟังมาตั้งแต่ ทานบารมี ศีลบารมี อะไรไอเนคขมบารมีใช่ไหมแล้วก็ ปัญญาบารมีวิริยะบารมีนะไล่มานะ มาจนถึง EP ที่แล้วนี่ก็เป็นเรื่องของ ไอ้ ขันติบารมี ซึ่งคราวนี้ก็จะมามีบารมีอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นตัวที่ เรียกว่าเป็น ตัวที่มาช่วย หรือว่าเป็นตัวที่เราจะต้องมีคือผู้ที่ทำบารมีเนี่ยมันจะเป็นอยู่ตรงกลางระหว่างไอ้ที่จะไปสูงสุด กับ ตัวพื้นฐานเหมือนกับ ทาน <laughs> เหมือนกับไปสติสมาธิปัญญาเนี่ยมันจะตัวบารมีเนี่ยมันจะเป็นการอยู่ตรงกลางๆนะเป็นการที่จะเตรียมที่จะนำ ฝึกตัวนี้ไว้ฝึกตัวนี้ไว้ถ้ามีคุณมีสัจจะบารมีแล้วเนี่ยคุณก็จะสามารถที่จะเข้าไปสู่ บารมีไอ้ก็เรียกว่าการตรัสรู้หรือว่าโพธิปักขยธรรม37ในการปฏิบัติธรรมมีขั้นสูงขึ้นไปได้แต่ว่าถ้าหากว่าคุณยังไม่มีเรื่องพวกนี้เนี่ยหรือว่าคุณยังไม่เข้าใจหรือว่ายังไม่สามารถจะสร้าง บารมีเนี่ยเป็นการเป็นตัวสร้างนะบารมีให้มันมีให้ไม่มีขึ้นในจิตของเราเนี่ยเราต้องสร้างสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นในจิตของเรา นะ อันนี้ก็มาดูที่คำว่าสัจจะก่อน สัจจะเนี่ยคือความจริงอันนี้เป็น ตัวแปลง ในบาลีนะ แต่ว่าสัจจะที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นสัจจะแบบสัจจะวาจาแปลว่าวาจาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไง ความจริงมันเป็นยังไง ความจริงคือปัจจุบัน คือที่รู้ในปัจจุบันเนี่ยคือการรู้ในปัจจุบันเนี่ยนี่ปัจจุบันนี่แหละคือความจริง ไอ้ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่วินาทีที่แล้วเนี่ยที่พูดไอ้ตั้งคลิปขึ้นมาเนี่ยก็อันนั้นเป็นอดีตไปแล้วตัวนี้เป็นสัญญาไปแล้วนะสัจจะนี่คือเกิดขึ้นมาตอนนี้รู้สึกตอนนี้รู้สึกได้ตอนนี้รู้ได้ตอนนี้รู้ในปัจจุบันนี้นะอันนี้คือความจริง ซึ่งความจริงที่เห็นได้ง่ายที่สุดเนี่ยก็คือความรู้สึกทางกาย ซึ่งเป็นตัวกิมมิคของ ช่องของหลวงพ่อนี่แหละนะ ความรู้สึกทางกายเนี่ยมันจะรู้สึกอย่างไรมันเกิดจากสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งที่เราเห็นรู้สึกทางกายที่เรารู้สึกว่าเย็นรู้สึกว่าร้อนรู้สึกว่าอ่อนรู้สึกว่าแข็งเนี่ยอันนี้เนี่ย คือสัมผัสทางกายตัวนี้แหละคือปัจจุบันหรือเป็นความจริงที่สุด เพราะอะไรเพราะว่าไอ้ความจริงเนี่ยมันตั้งอยู่ได้แป๊บเดียวคือเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปมันเป็นอนิจจัง อนิจจังทุกขังอนัตตานั่นคือลักษณะของความจริง ซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยหรือว่าในบาลีเนี่ยท่านก็พูดไว้เยอะมาก ในพระไตรปิฎกคือพูดถึงเรื่องของความจริงพวกนี้ส่วนสัจจะที่อยู่ในภาษาไทยที่ได้เอามาเกี่ยวกับเรื่องของตั้งสัจจะนะเรามาตั้งสัจจะวาจากันอันนั้นยังมันเป็นเรื่องของถ้าเป็นภาษาเนี่ยเขาเรียกว่าอธิษฐาน เนี่ย พอสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาปุ๊บเรารู้เราตกลงหรือว่าเราพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยต่อไปมันจะเป็นสัญญามันจะเป็นความจำ ไอ้ที่เกิดขึ้นตอนนั้นน่ะคือสัจจะในขณะนั้นพอ ต่อมาเนี่ยมันก็จะเป็นสัญญาเป็นความจำไปแล้วมันไม่ใช่สัจจะ ไอ้สัจจะนี่คือ เกิดขึ้นมาในขณะนั้นสัจจะคือเกิดขึ้นในปัจจุบันปัจจุบันไอ้เดียวตัวว่าจอจานเนี่ยคือจะจะนี่คือเกิดมาจากปัจจุบันคือความจริง อันนี้ ซึ่งความจริงเนี่ยลักษณะของความจริงที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสรู้ไว้เนี่ยก็บอกว่าเนี่ยอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยคือลักษณะของความจริง นะ ซึ่งท่านก็เล่าไว้ใน ไม่ว่าที่เขามาเห็นในปัจจุบันเนี่ยที่พูดถึงเรื่องของไอ้ตัวความจริงที่เกิดขึ้นว่ามันความจริงที่สสาร สามารถสสารและพลังงานใช่ไหมพลังงานหรือว่าไอ้ตัวที่ เป็นคลื่นเนี่ยกับเป็นอนุภาคเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนกันได้ อย่างที่เรียกสมัยใหม่ว่าควอนตัมเนี่ย ไอ้ตัวควอนตัมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ พระพุทธองค์เนี่ยท่านได้พูดไว้ตั้งแต่ 2,000 กว่าปีมาแล้วแต่ว่าการค้นพบของทางนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเพิ่งพบเมื่อ100 ปีที่ผ่านมานี่เองซึ่งหลายๆคนก็ หลายคนที่เคยฟังควอนตัมเนี่ยจะเข้าใจ ซึ่งคุณสมบัติควอนตัมเนี่ยท่านเล่าไว้ในมโนตยิทธิ นะ คุณสมบัติของมโนตยิทธินี่แหละ ตัวนี้แหละคือตัวที่เป็นคุณสมบัติของควอนตัมนะวันนี้เราไปอ่านเทียบกันดูนะใครลองอ่านมโนตยิทธิแล้วก็ การแสดงฤทธิ์ทางใจของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะกับ สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์หรือว่าชโนวินเออร์หรือว่าของไอน์สไตน์ของที่เขามาค้นพบเรื่องของควอนตัมเนี่ยที่เป็นทฤษฎีสมัยใหม่ที่มีการนำมาควอนตัมโดยเฉพาะทุกวันนี้เนี่ยใช้ระบบ computing quantum computing ต่างๆหรือระบบควอนตัมที่เอามาใช้ ว่าสิ่งก็เรียกว่าระบบก็เรียกว่าอะไรนะไอ้คุณสมบัติ superposition อย่างเงี้ยคือทุกไอ้สสารอย่างหนึ่งนะมีอยู่ในหลายๆอย่างได้พระพุทธเจ้าก็บอกไว้ว่ามันมีพระพุทธในบาลีนี่ก็บอกว่ามันมีสสารชนิดนี้ทะลุกำแพงได้ ทะลุไอ้สามารถจะทะลุไอ้ดิน ลงไปในดินได้มันมุดลงไปในน้ำอะไรเงี้ยอันนี้คือลักษณะ คุณสมบัติอย่างเงี้ยมันเป็นคุณสมบัติของควอนตัมที่เขาค้นพบกันอยู่ในทุกวันนี้นะอันนี้คือเป็นสัจจะ หรือเป็นความจริงที่เกิดขึ้น แต่ว่าทำไมผู้ที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ค้นพบสัจธรรมสิ่งนี้แล้วทำไมเขาไม่บรรลุธรรม อันนี้มันเป็นแค่บารมีนะในระดับ การปฏิบัติธรรมของพระพุทธเจ้าคือให้คุณรู้เรื่องนี้เนี่ยสัจจะ คุณรู้ยังไงรู้ความจริงรู้อย่างรู้ปัจจุบันรู้ยังไงคือต้องรู้เมื่อไหร่ที่คุณ นึกขึ้นมาได้คุณต้องมารู้ปัจจุบัน อย่างเช่นการอยู่กับปัจจุบันอย่างที่ครูบาอาจารย์หลายๆที่หลายๆ YouTube ที่เล่าให้ฟังใน ความทั้ง ในโซเชียลทั้งในครูบาอาจารย์ที่สอนกันอะไรนะแต่ละ การอยู่กับปัจจุบันก็คือการที่เรารู้สึกเนี่ยไอ้ที่ความที่รู้สึกได้ง่ายหรือว่ารู้ได้ง่ายที่สุดว่ามันเป็นปัจจุบันไหมเนี่ยคือความรู้สึกทางกาย ถ้าความรู้สึกทางจิตเนี่ย มันก็รู้สึกได้คือเหมือนกับที่เรานึกขึ้นมาได้อันนั้นน่ะนึกขึ้นมาได้ปุ๊บมันก็นึกขึ้นมาได้รู้ปุ๊บ จากนั้นก็เป็นสัญญาไม่ใช่สัจจะแล้ว ไม่ใช่สัจจะแล้วเป็นสัญญาสัจจะ ที่เอามาใช้ในภาษาไทยเป็นเรื่องของคำพูดอีกต่างหากเป็นเรื่องของสัจจะวาจาไปนะซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องที่ อยู่ในระดับโลก <laughs> ระดับ ถ้าพูดถึงเรื่องนี้ก็จะไปขยายต่อตอนโน้น <laughs> ใน มงคล38ประการคือเป็นเรื่องของบุคคลเรื่องของคนเรื่องของการปฏิบัติต่อหน่วยที่ไม่ใช่เป็นเรื่องของ การกระทำความจริงให้ปรากฏ การกระทำความจริงให้ปรากฏหรือว่าสัจจะบารมีเนี่ย ทำไปแล้วมันเกิดประโยชน์อะไร มัน ไปช่วย ให้เราบรรลุธรรมได้อย่างไรนะ ไอ้ที่นักวิทยาศาสตร์ที่เขาเห็นเนี่ยเขาเห็นความจริงว่าอันนี้นะมีควอนตัมมีสารมีสลีปนะมาให้แสงวิ่งผ่านนะแล้วก็ถ้าหากว่าไม่มีการสังเกต มันก็จะแสดงเป็น คลื่นแต่ว่าถ้าหากว่ามี option effect ขึ้นมา มันก็จะมีคุณสมบัติเป็น อนุภาคเนี่ย ซึ่งเขาแปลกประหลาดใจมาก <laughs> ไอ้นักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยสามารถจะค้นพบก่อนหน้านั้นนะด้วย ญาณ ที่ท่านตรัสรู้เนี่ยท่านเห็นแหละว่าไอ้ความจริงมันเป็นอย่างนี้ไอ้วัตถุหรือว่าที่เราเห็นที่มันเป็นก้อนเป็นอะไรมันเป็นการรวมตัวกันของ อนุภาคควอนตัม นะอนุภาคเล็กที่สุดเนี่ยมามีการผลักกันแล้วก็มีการดูดกันถ้าดูดกันก็จะเป็นอนุภาคเป็นก้อนถ้าผลักกันก็ออกมาก็จะเป็นตัวอย่างเราเหาะได้เหาะเหินเดินอากาศได้ก็ไปมาได้เนี่ยมันเป็นการ ก็เรียกว่าอนุภาคทางจิตอะที่ท่านบรรลุถ้าใครสนใจเนี่ยไปดูใน มโนตยิธิแล้วกันนะ อันนั้นเป็นสัจจะหรือเป็นความจริงที่สามารถจะพิสูจน์ได้ในทางวิทยาศาสตร์ อันนี้เป็นตัว intro เพื่อที่จะให้ผู้ปฏิบัติธรรมได้มีมุมมองอีกมุมมองหนึ่งว่า สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เขากำลังค้นพบค้นหาความจริงทุกวันนี้เนี่ยเขาค้นพบไปถึงระดับควอนตัมระดับที่มันเป็น แรงโน้มแรงผลักแรงดัน ซึ่งไม่มี วัตถุแล้วมันเป็นความว่างนี่เป็นศูนย์โยอย่างที่ ท่านบัญญัติไว้หลายๆที่ว่ามันเป็นศูนย์โยส่วนใหญ่มันเป็นศูนย์โยเป็นศูนย์โยคือมันเป็นที่ว่าง ในอะตอมมันเป็นที่ว่างถึง 99% นะมีแค่ 0.01% นั้นที่เป็นมวลเป็นอนุภาคเป็นนิวเคลียสอะไรพวกนี้นะไปหาดู ซึ่งสัจจะความจริงนี้เนี่ย ถ้าเป็นสัจจะที่เป็นบารมีที่จะเอามาคือเราจะต้องมีความจริง ความจริงที่เกิดขึ้นด้วยจิตที่ไม่เจตนา นะ คือเราจะเมื่อเรานึกขึ้นมาได้ใช่ว่าเราทำกรรมฐานที่ทำความรู้สึกทางกายเนี่ยเมื่อเรารู้สึกทางกายรู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งแล้วแต่ละเราก็รู้สึกอยู่ให้บ่อยๆให้บ่อยๆเท่าไหร่บ่อยเท่าที่เราจะทำได้ นะ ไม่แต่ว่าไม่เพ่งอยู่ให้เหมือนกับทำสมาธิหรือว่าทำฌาน การทำฌานเนี่ยเพื่อจะอยู่ในอารมณ์เดียวแล้วดิ่งลงดิ่งลงลึกลงลึกลงนะจนปฏิเสธ อารมณ์ที่เกิดขึ้นข้างนอก ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบเข้ามาจะไม่ได้ยินเสียงเลย คือในฌานหนึ่งเนี่ยที่เข้าไปเนี่ยปุ๊บเนี่ยเสียงจะดับ คือเสียงจะไม่เป็นอุปสรรคต่อฌานหนึ่ง ถ้าคนเข้าฌานเนี่ยถ้าหูดับปุ๊บลงไปเนี่ยแสดงว่านั้นคุณถึงฌานหนึ่งแล้วคุณจะไม่ได้ยินเสียงข้างนอกหรือว่าคุณได้ยินแต่ว่ามันจะไม่เกิดความรำคาญหูจะไม่วอกแวกกับไอ้นั่นอีกอันนี้คือความหมาย ของการที่เป็น ไอ้ตัวสัจจะความจริงตัวนี้นะซึ่งไอ้ตัวที่เป็นญาณเนี่ยหรือว่าเป็นการเห็นความจริงคือมันจะเห็นอยู่ตลอดเวลา เห็นแต่มันวางเห็นแต่มันวางเพราะฉะนั้น ตัวที่จะไปทำให้เห็นแต่วางได้คือตัวสัจจะ นะสัจจะคือให้เราทำความรู้สึกไอ้ ความที่เห็นความจริงเนี่ยอยู่บ่อยๆก็คือเห็นความรู้สึกที่เกิดอยู่ในปัจจุบัน ที่เห็นง่ายที่สุดคือการทำกายคตาสติหรือว่าการทำความรู้สึกทางกาย เห็นง่ายที่สุดส่วนใครจะ ใช้ภาวนาพุทโธ อันนี้มันเป็น ภาวนาพุทโธมันเป็นวาจา มันเป็นสัญญา ที่เกิดจากจิตนะ จิตหรือนามนามมันจะเป็นตัวนามถ้าเห็นตัวนั้นได้เลยคนจะต้องมี เรียกว่ามีสมาธิที่มันไวขึ้นคือเขาเรียกว่ามีจิตที่ตั้งมั่นอย่างสูง อย่างสูงพอสมควรนะถึงจะใช้ เรื่องของ สัจจะเนี่ยจาก สัญญาหรือว่าจากวาจาจากการ สวดมนต์หรือว่าจากการ ท่องพุทโธอะไรแล้วสัมมาอรหังอะไรก็แล้วแต่ละที่จะใช้วิธีนั้น หรือว่าจะใช้ถ้าเป็นกายคตาสติหรือว่าเป็น อานาปานสติเนี่ยคือรู้ลมหายใจเนี่ยมันก็สามารถที่จะเห็นได้เพราะว่ามันเป็นความรู้สึก ที่เย็นร้อนอ่อนแข็งนะความรู้สึกที่มันผ่านไปผ่านมาเป็นการสัมผัสนะอย่างเช่นลมเรารู้ลมหายใจเข้าออกรู้ว่าตัวร่างกายเราหายใจอะไรพวกนี้ อันนี้มันจิตของเรามันจะมาอยู่ที่กาย จากนั้นมันอยู่ที่กายแป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะไปเห็นจิตที่ พุ่งขึ้นมาไอ้ก็เรียกว่าโอปปาติกะพุ่งขึ้นมาเนี่ยมันจะเห็นไอ้การโอปปาติกะเนี่ยเราจะเห็นว่าในความจริงมันเกิดขึ้นอันนี้คืออารมณ์มันจะเกิดขึ้นแวบหนึ่งแล้วก็หายไปแวบหนึ่งแล้วหายไปแวบหนึ่งแล้วหายไป คือเมื่อไหร่ที่มีการสังเกตแล้วมันจะ เป็นอนุภาคคือเราจะรู้ได้ถ้าหากว่าเราไม่สังเกตมันก็จะเป็นคลื่น เนี่ยอันนี้แหละเป็นความจริงสมัยใหม่กับความจริงสมัยของพระพุทธเจ้าซึ่งอาจจะเป็นการตีความที่ รวบรัดอะไรก็แล้วแต่ละแต่ว่าถ้าหากว่าใครที่สามารถจะ เข้าไปเห็นความจริงอันนี้ได้คืออย่างน้อยเนี่ยคุณควรจะเห็นวิชาสองคุณจะเข้าใจในสิ่งที่หลวงพ่อพูดได้นะวิชาสองคือคุณเห็นวิชาหนึ่งว่าเห็นมัน จิตมันกลับขึ้นมา จิตมันกลับขึ้นมาเองก็บุพเพนิวาสานุติญาณคือเราทำความรู้สึกทางกายไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วคราวนี้จิตมันกลับมา คือมันจิตมันหายไปพอทำไปแล้วปุ๊บจิตหายไปไม่รู้ละ แต่ว่ามันกลับมาอีกทีหนึ่งเราจะเห็นว่าเมื่อกี้เราคิดอะไรอันนั้นแหละคือบุพเพนิวาสานุติญาณคือเห็นจิตก่อนที่มันกลับมานะ ถ้าเห็นลักษณะนี้บ่อยๆบ่อยๆคุณจะเห็นวิชาสองวิชาสองคือเห็นมันโอปปาติกะคือเห็นมันเกิดขึ้นมา เมื่อคุณเห็นเกิดขึ้นมามันจะเกิดขึ้นปุ๊บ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 แล้วคุณจะเข้าใจแล้วโอ้ไอสิ่งนี้มันเกิดขึ้นแล้วมันดับไปมันเกิดขึ้นแล้วมันดับไปมันเกิดขึ้นแล้วดับไป ซึ่งจิตของคุณจะต้องเร็วมากเพราะฉะนั้นบารมีที่จะมาช่วยให้คุณเห็นสิ่งนั้นที่เห็นความจริงเห็นอันนี้ได้เนี่ยก็คือสัจจะบารมีนี่แหละ สัจจะบารมีคือคุณจะต้องทำความรู้ให้เกิดขึ้นในปัจจุบันบ่อยๆบ่อยๆสัจจะคือรู้บ่อยๆรู้บ่อยๆรู้ความรู้สึกกาย รู้เย็นร้อนอ่อนแข็งอันนี้รู้ได้ง่ายและก็ทำได้ง่ายแล้วมันจะเป็นพื้นฐานของไก่เขาเรียกว่าการตั้งมั่นของจิตในระดับต่อไปซึ่งต่อไปมันจะเป็นพื้นของจิตของเราว่าเมื่อไรเกิดขึ้นแล้วมันจะเห็นเมื่อไรเกิดขึ้นแล้วมันเห็นอันนี้คือ อานิสงส์ ของสัจจะบารมีจะเล่าในละเอียดอีกใน EP ที่3นู่นนะตอน EP ที่2เลยจะหา ตัวอย่างมาเล่าให้ฟัง